สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการเติมพลังใจรายการของคนที่ต้องการกำลังใจ และเราต้องการกำลังใจที่จะก้าวไปข้างหน้าก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่า จะเริ่มต้นด้วยคำกล่าวที่ว่าทะเลที่เงียบสงบนั้นไม่เคยสร้างกะลาสีที่เรียกว่าฝีมือดี วันนี้เช่นเดียวกันในฐานะที่เราทั้งหลายนั้นกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ แท้จริงแล้วพระเจ้าผู้สร้างเรามานั้นกำลังสร้างและเตรียมเราให้พร้อมที่จะเผชิญกับมรสุมของโลกนี้ โลกนี้นั้นมีมรสุมที่พัดกระหน่ำเข้ามาตลอดเวลา และมรสุมนี้ไม่ใช่เพียงแค่มรสุมเพียงแค่ของความเชื่อ แต่เป็นมรสุมของชีวิตที่ทุกคนจะต้องเผชิญในโลกของความเป็นจริง ไม่ใช่เพียงแค่ในวันอาทิตย์ที่เรามานมัสการพระเจ้าในคริสตจักร แต่ในโลกประจำวันในชีวิตของท่านในหน้าที่การงานของท่านในอนาคตของท่าน ความเชื่อที่แท้จริงนั้นก็คือการเตรียม ชีวิตของเราด้วย ความเชื่อไม่ใช่เป็นเรื่องของสมองแต่ความเชื่อเป็นเรื่องของทุกส่วนในชีวิตของเรา ดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้และเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์รอบตัวของเรา ดังนั้นเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง มีคำกล่าวอีกคำกล่าวหนึ่งบอกว่าถ้าคุณล้มเหลวในการเตรียมตัวคุณก็เตรียมตัวที่จะล้มเหลวเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคุณล้มเหลวเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคุณไม่ได้เตรียมตัวการเตรียมตัวที่ดีจึงเป็นกุญแจของความสำเร็จในทุกเรื่องในชีวิตเราทั้งหลาย ดังนั้นความสำเร็จ คือที่ซึ่งการเตรียมตัวและโอกาสนั้นมาพบกัน บางคนนั้นมีโอกาสแต่ไม่เคยเตรียมตัว โอกาส กับการเตรียมตัวไม่เคยมาพบกัน ดังนั้นก็จึงไม่สามารถประสบความสำเร็จ บางคนเตรียมตัวแต่ไม่มีโอกาสแต่การเตรียมตัวมันรอคอยโอกาสเท่านั้นเองดังนั้นถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมไม่ว่าโอกาสที่จะมามันจะเลวร้ายหรือดีนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มีคนหนึ่งกล่าวได้ดีมากกว่าว่าให้เราคาดหวัง สิ่งที่ดีที่สุด และเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับสิ่งที่แย่ที่สุด ดังนั้นหมายความว่าสองสิ่งนี้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้เมื่อเราเตรียมตัว คนที่เตรียมตัวสถานการณ์ที่ดีเขาไม่มีปัญหาสถานการณ์ที่ไม่ดีเขาก็ไม่มีปัญหาแต่คนที่ไม่เตรียมตัวรอคอยแต่เพียงสถานการณ์ที่ดีที่เขาคิดว่าไม่มีปัญหา แต่เมื่อสถานการณ์ที่มีปัญหาคนที่ไม่เตรียมตัวเขาก็จะเจอกับปัญหาอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจึงต้องไม่ล้มเหลวในการเตรียมตัวเองในฐานะที่พระเจ้าให้เราอยู่ในโลกนี้ การเตรียมตัวในที่นี้นั้น มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการเตรียมตัวเรื่องชีวิต แต่มันต้องเตรียมตัวเรื่องของความรู้ความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ของโลกนี้ด้วย เราอยู่ในโลกแม้เราไม่เป็นของโลกแต่เราต้องเข้าใจโลกนี้เพื่อเราจะอยู่ในโลกนี้และเป็นเกลือและแสงสว่างของพระองค์ และเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการรับมือของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ในการปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตในการเปลี่ยนแปลงได้ ปัญหาก็คือว่าเราไม่สามารถเป็นคนที่อยู่ในเหมือนกับกะลาครอบอยู่และคิดว่าโลกนี้มันแคบๆโลกนี้คือแค่ความเชื่อของคนที่มีพระเจ้าแต่โลกนี้นั้นเป็นความเชื่อของคนที่มีพระเจ้าที่มองออกไปท่ามกลางคนที่ไม่มีพระเจ้าด้วยเพื่อเราจะรู้ว่าโลกนี้นั้นเป็นอย่างไร พระเจ้ายังสอนให้เราดำเนิน ในโลกของความเป็นจริง ดังนั้นเราไม่สามารถเข้าใจคำว่าท้าทาย จริงๆชีวิตของคนที่มีพระเจ้าเป็นชีวิตของการท้าทาย เราจะไม่สามารถเข้าใจคำว่าท้าทายจนกว่าเราจะเข้าใจคำว่าเปลี่ยนแปลงและเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และเมื่อเราเผชิญได้อย่างมีชัยชนะนั่นแหละคือชีวิตที่จะนำมาซึ่งความพึงพอใจและจะนำมาซึ่งกำลังใจ ดังนั้นการเตรียมตัวที่ดีที่สุดของพรุ่งนี้ก็คือทำให้ดีที่สุดในวันนี้ ดังนั้นท่านจะต้องเผชิญหน้ากับพรุ่งนี้วันนี้ท่านเตรียมตัวของท่านดีหรือยังท่านเตรียมชีวิตของท่านดีหรือยังท่านเตรียมความรู้ความเข้าใจของโลกนี้ดีหรือยังเพราะโลกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายหลังจากสถานการณ์โควิดเราได้ยินคำว่า new normal แต่มันจะเป็น new life ด้วย มันจะเป็นชีวิตใหม่ด้วยเพราะโลกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจโลกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของความเชื่อโลกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีโลกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสการเงินเศรษฐกิจโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงของ ด้านการเมืองโลกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางวงการ แพทย์หรือวงการในแนวของวงการวิชาการอย่างมากมาย และโลกนี้จะมีการปรับเปลี่ยนแม้แต่เรื่องของแรงงานการทำงาน ถ้าเราไม่รับมือหรือพัฒนาตัวเองให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในฝ่ายกายภาพทั้งในฝ่ายความรู้ความเข้าใจเราก็จะกลายเป็นคนที่ย่ำอยู่ที่เดิมและไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้และโดยเฉพาะในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงของความเชื่อ ในฐานะที่เราต้องเกี่ยวข้องกับความเชื่อสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากถ้าเราไม่เข้าใจความจริงของพระเจ้าที่เป็นเหมือนสมอที่ทำให้เราเข้าใจและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคง จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ได้เรียกเราให้อยู่ที่เดิมนะครับแต่พระเจ้าเรียกให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้เชื่อคือชีวิตของการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่พระเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงเราไปสู่สิ่งที่ดีและโลกนี้กำลังท้าทายเราให้เรากล้าก้าวไปกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้เพื่อเราจะมีชัยชนะเหนือโลกนี้ก็คือชัยชนะที่สามารถเป็นเหมือนเกลือและแสงสว่างส่องให้โลกนี้เห็นว่าแม้ท่ามกลางความมืดทึบหรือท่ามกลางอุปสรรคความวิตกกังวล เรายังมีสันติสุขและมีชัยชนะได้ขอพระเจ้าอวยพรท่านให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงในช่วงของ10 ปีนี้นะครับที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายจริงๆแต่ข้าพเจ้าหนุนใจว่าท่านจะเป็นคนที่มีชัยชนะและดำเนินอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขและมีความสำเร็จขอพระเจ้าอวยพรครับ